เพิ่นเป๊กเบียร์ทา ให้เครื่องหอนฮ้อนจังมาเต้นอีกรอบหนึ่ง
อ่ามาล่ำลูกใส่ใจล่
รับไปน้ำลูกรับไปน้ำ
น้ำขอนแก่นเด้อมึงสาข้าม
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเด้อมาขอถ่ายรูปกันสามชั่วโมงก่อน เฮ้ย
ำเอ้ย กูเลยสิล่ำก่อนสูดอก
โอ้
แม่แม่
เออ
เพิ่นเอิ้นข่อยมาเอาเงินเพิ่นมาเอิ้นผิดเอิ้นผิดเพิ่นจะเอิ้นเจ้าก็เห็นเราเห็นเจ้าข่อยเป็นข่อยป่ะจ๊ะ
เว้ย
แล้วมาเอิ้นผิดมันก็จะได้
จะ จะมากูกับมึงคือกันมองได้ดอก
เอาสุดไล่คือกันอยู่
เอากูสิไหมปากจำเด้
เอาล่ำลุกขึ้นล่ำ
ไปใส่ใจล่ำซะก่อน อันขี้บอดพันหา
ขอบคุณค่ะ
ไปได้เบิดหรอ
สาวแหล่ขอบคุณค่ะ
ถึงเป็นคนที่ดาว ว่าแม่สัวพ่อปานมา ลูกยังบูชาคุณ บ่เสื่อมโสนพอดี บุพการีลุน ลูกได้เกิดเป็นคนพอสองเจ้าพ่อกับแม่ คุณคุณเหลือเพื่อแพ้ เอาแผ่นดินแผ่นฟ้า บ่มาถ้าเอาทอเทียม บ่มีไผลำเยี่ยม ลูกสิคอยฟูมฟัก ลูกทั้งสองก็ยังหักบ่ปล่อยไล่ไก่เจ้า
มันสิเมียงเองมึงอย่าแต่ง เออมึงเข้าใจว่า
สรุปเอาในตอนนี้นิทานเฮามันจบเรื่อง ขอฝากซื้อฝากเสียงไว้ในเด้อพี่น้องผู้มาจองทัศนา แฟนผู้ฟังทุกทั่วหน้า มีคุณค่ามหาศาลฝากผลงานในเด้อครับให้ทองทำจำคง วงแพ้เผาแสงทองที่บ่ลืมพระคุณทานตาบสวดนิรันดร์การตาถึงไว้ไปไกลอยู่ สีบางแบบลำมัว หรือลำก่อนแบบสิ่ง สถานทาน ไปแวหา โอ้ย พระคุณเออ ล้น
ขอพี่น้องเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัย
โอ้ ย
ของว่าจบแล้วเนาะแม่
เอา จวดบางอย่างข้างรถแบบที่เนี่ย
โอ้ยคือลำบวนเถอะเนาะ
เอา เอาฝากน้องคอปเตอร์โตเกียวมิวสิกน้ำแน่กันแล้วกันนะคะเอาสามตอนในช่วงนี้กันแล้วกันช้าผลงานเพลงเดียวก็พอหลังจากนั้นจวดอย่างเดียวเลยนะคะเพิ่นโบเมนผู้สาวหนึ่งผลงานเพลงซาซาในช่วงนี้ค่ะ
ครับ เพื่อนโมเมนผู้สาว หรือแปลเป็นภาษาไทยว่าเขาไม่ใช่แฟน